ไม่ค่ะพี่น้องไม่ทำสองอย่างพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ สองอย่างพร้อมกันโอ้ย ไม่นะไม่นะไหมคะ เห็นไหม ซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะโอ้ย ทอดอันนี้ใหม่ให้พ่อใหญ่กินนะคะนะกุนเชียงไหมนะคะ ไม่นิดเดียวดอกมะลายดอกไม้ครึ่งเดียวนะคะพี่น้อง โอ้ย ทอดอันนี้ใหม่ให้พ่อใหญ่กินนะคะนะกุนเชียงไหมนะคะ ไม่นิดเดียวดอกมะลายดอกไม้ครึ่งเดียวนะคะพี่น้อง เอาไม่ไหม้นะคะเอาไม่ไหม้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะมันไม่ไหม้แล้วเรียบนะคะเนาะมาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้านะคะวันนี้กินข้าวเจ้าสุกพอดีเห็นไหมคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะไม่ค่ะพี่น้องไม่ทำสองอย่างพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ สองอย่างพร้อมกันโอ้ย ไม่นะไม่นะตักใส่ถ้วยสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนเนาะ ไหมคะ เห็นไหม ซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะปัญหาคอยมันสุกนะคะสุกดีก็พอนะ <laughs> สุกดีก็พอ เรียบร้อยนะคะอาหารไม่ค่ะพี่น้องไม่ทำสองอย่างพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ สองอย่างพร้อมกันโอ้ย ไม่นะไม่นะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ไวมากเหมือนโกหกเลยไวๆนะคะ นี่เดี๋ยวโอ้ย ทอดอันนี้ใหม่ให้พ่อใหญ่กินนะคะนะกุนเชียงไหมนะคะ ไม่นิดเดียวดอกมะลายดอกไม้ครึ่งเดียวนะคะพี่น้อง ใส่แป้งนัวหรือยังเนี่ยฉันใส่แป้งนัวหรือยังใส่แป้งนัวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นะคะ จะได้อร่อยเนาะค่ะเนาะนะคะ เอาเนาะค่ะเนาะ เอามะเขือใส่ลงไปต้มเรียบร้อยผสมเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะตักใส่ถ้วยสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนเนาะ นะคะ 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 เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ปัญหาคอยมันสุกนะคะสุกดีก็พอนะ <laughs> สุกดีก็พอ เรียบร้อยนะคะอาหารใส่แป้งนัวหรือยังเนี่ยฉันใส่แป้งนัวหรือยังใส่แป้งนัวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นะคะ จะได้อร่อยเนาะค่ะเนาะนะคะ เทียบเนาะค่ะเนาะมาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้านะคะวันนี้กินข้าวเจ้าสุกพอดีเห็นไหมคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะ ไม่มีเวลาตำดอกค่ะนะ จะกินแบบนี้เลยนะคะใส่มะนาวนะคะ มะนาวมะนาวมะนาวนะคะ ข้าวคั่ว ไม่มีเวลาตำดอกค่ะนะ จะกินแบบนี้เลยนะคะใส่มะนาวนะคะ มะนาวมะนาวมะนาวนะคะ ข้าวคั่วนะคะเนาะมาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้านะคะวันนี้กินข้าวเจ้าสุกพอดีเห็นไหมคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะอาหารวันนี้นะคะเดี๋ยว ตักซุปมะเขือออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ซุปมะเขือนะนะคะ ซุป แบบนี้เลยนะคะใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆผักหอมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ อันนี้หัวหอมแดงค่ะเพื่อนๆหัวหอมแดงเนาะนะคะ หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆอยากกินเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะเพื่อนๆนะคะเนาะ เอามะเขือใส่ลงไปต้มเรียบร้อยผสมเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้หัวหอมแดงค่ะเพื่อนๆหัวหอมแดงเนาะนะคะ หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆอยากกินเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะเพื่อนๆอาหารวันนี้นะคะเดี๋ยว ตักซุปมะเขือออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ซุปมะเขือนะนะคะ ซุป อาหารวันนี้นะคะเดี๋ยว ตักซุปมะเขือออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ซุปมะเขือนะนะคะ ซุปมะเขือนะคะเนาะ เอามะเขือใส่ลงไปต้มเรียบร้อยผสมเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ อาหารวันนี้นะคะเดี๋ยว ตักซุปมะเขือออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ซุปมะเขือนะนะคะ ซุปค่ะนะคะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ปัญหาคอยมันสุกนะคะสุกดีก็พอนะ <laughs> สุกดีก็พอ เรียบร้อยนะคะอาหารตักใส่ถ้วยสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนเนาะ เพื่อนค่ะ เอาคนเข้าไปกันเข้าที่นะคะ ถือเอาเด้อพี่น้องเด้อกล้องนะคะลายหูลายตานะคะ น่ากินไหมคะน่ากินไหม มีผักแก้มมีลูกแตงนะคะแก้ม แก้มลูกแตงแก้ม เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ ไวมากเหมือนโกหกเลยไวๆนะคะ นะคะ นี่เดี๋ยว ไม่มีเวลาตำดอกค่ะนะ จะกินแบบนี้เลยนะคะใส่มะนาวนะคะ มะนาวมะนาวมะนาวนะคะ ข้าวคลุกใส่ถ้วยสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนเนาะ ไม่ยากค่ะไม่ยากนะคะต้มไว้เรียบร้อยนะคะ ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะหอมฉุยเลยหอมไหมคะเพื่อนๆหอมไหมหอมคั่วนะคะ พริกแบบนี้กินได้นะคะข้าวคั่วนะคะ แบบครัวบ้านๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ครัวบ้านๆของยายนารีพากินพาเที่ยวตักใส่ถ้วยสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ ไวมากเหมือนโกหกเลยไวๆนะคะ นี่เดี๋ยว มาจากทำกับข้าวไป ทอดกุนเชียงค่ะวันนี้เด้อนะคะเราจะมาซุปมะเขือกันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะนี่พริก นะคะ เอาไม่ไหม้นะคะเอาไม่ไหม้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะมันไม่ไหม้แล้วนะคะเนาะ เอามะเขือใส่ลงไปต้มเรียบร้อยผสมเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะมะเขือ นะคะ ใส่ตรงนี้เลยนะคะคั่วนะคะ พริกแบบนี้กินได้นะคะข้าวคั่วนะคะ แบบครัวบ้านๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ครัวบ้านๆของยายนารีพากินพาเที่ยว แบบนี้เลยนะคะใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆผักหอมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆผักหอมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ มาจากทำกับข้าวไป ทอดกุนเชียงค่ะวันนี้เด้อนะคะเราจะมาซุปมะเขือกันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะนี่พริก นะคะ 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 เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เอาไม่ไหม้นะคะเอาไม่ไหม้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะมันไม่ไหม้แล้ว แบบนี้เลยนะคะใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆผักหอมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ มาจากทำกับข้าวไป ทอดกุนเชียงค่ะวันนี้เด้อนะคะเราจะมาซุปมะเขือกันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะนี่พริก ไหมคะ เห็นไหม ซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะใส่แป้งนัวหรือยังเนี่ยฉันใส่แป้งนัวหรือยังใส่แป้งนัวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นะคะ จะได้อร่อยเนาะค่ะเนาะนะคะ น่ากินไหมคะน่ากินไหม มีผักแก้มมีลูกแตงนะคะผักแก้ม แก้มลูกแตงแก้ม ยายนาลีชอบใส่ไอ้นี่ใส่ข้าวคั่วนะคะจะได้หอมๆนะซุปมะเขือใส่ข้าวคั่วนะคะไม่เคยทำก็ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ได้เรียวเช็ดนะคะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ไวมาก เหมือนโกหกเลย ไวๆนะคะ นะคะ นี่เดี๋ยวไหม้ค่ะพี่น้องไหม้ทำสองอย่างพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ สองอย่างพร้อมกันโอ้ย ไม่ไหม้นะไม่ไหม้นะ แบบนี้เลยนะคะใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆผักหอมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ น่ากินไหมคะน่ากินไหม มีผักแก้มมีลูกแตงนะคะแก้ม แก้มลูกแตงแก้ม ไหมคะ เห็นไหม ซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะแก้มเนาะค่ะเนาะมาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้านะคะวันนี้กินข้าวเจ้าสุกพอดีเห็นไหมคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะใส่แป้งนัวหรือยังเนี่ยฉันใส่แป้งนัวหรือยังใส่แป้งนัวนิดนึงเนาะค่ะ